การแข่งขันในกลุ่มรถพลังงานไฟฟ้าในเมืองไทย ถือว่าทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ ส่งผลให้มีสัดส่วนในตลาดเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน หนึ่งในรุ่นที่ขายดีได้แก่ Neta V หลังจากมีการส่งมอบรถได้มากขึ้น จากความน่าสนใจของตัวรถ สมรรถนะและราคาที่สามารถจับต้องได้ จึงเป็นอีกรุ่นยอดนิยมของลูกค้าชาวไทย ตอนนี้มีการเผยภาพ Neta V รุ่นปรับโฉม Mini Change โดดเด่นกับการอัปเดตงานดีไซน์ใหม่ล่าสุด ติดตามว่าจะนำมาจำหน่ายในเมืองไทยหรือไม่ Neta V Mini Change ในเมืองจีนมีการตั้งชื่อรุ่นใหม่ด้วยนะครับ นั่นคืออาญาโดยรุ่นปรับโฉมใหม่ครั้งนี้มีการปรับดีไซน์หน้าตาใหม่บางส่วน จากเดิมที่มีดีไซน์ปิดทึบและเรียบง่าย ตัวใหม่จะเพิ่มดีไซน์ลักษณะช่องดักลมด้านหน้าขนาดใหญ่ขึ้น และเพิ่มช่องทรงตั้งซ้ายขวาทำให้ด้านหน้าดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ในขณะที่ไฟหน้ายังคงเป็นแบบเดิม ในจีนจะมีทั้งล้อกระทะเหล็ก ล้อลายเดิม และลายใหม่แบบ two-tone ในส่วนมิติตัวรถยังเท่าเดิมนะครับ กับฐานล้อที่มีความยาว 2,420 มิลลิเมตร ความยาวตัวรถโดยรวมอยู่ที่ 4,070 มิลลิเมตร กว้าง 1,690 มิลลิเมตร และสูง 1,540 มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังเปลี่ยนโคมไฟท้ายแบบใหม่ จากเดิมที่เป็นติ่งย้อยลงด้านล่าง เปลี่ยนเป็นเส้นแนวยาวคาดฝาท้าย ซึ่งเป็นเทรนด์ที่กำลังนิยมในตอนนี้นั่นเอง ตอนนี้ยังไม่มีภาพภายในว่าต่างจากเดิมเพียงใด เช่นเดียวกับมอเตอร์ไฟฟ้ายังไม่เปลี่ยนแปลง โดยให้กำลัง 70 กิโลวัตต์ หรือ 95 แรงม้าเหมือนเวอร์ชันไทย แต่ในจีนจะมีตัวเลือกกับพละกำลัง 40 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 54 แรงม้าอีกด้วย ติดตามกันต่อว่าแบตเตอรี่จะปรับสเปคหรือไม่ โดยเวอร์ชันไทยจะเป็นแบตลิเธียมไอออน 40.7 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งตามมาตรฐานการทดสอบ NEDC ระบุให้ระยะทางวิ่งสูงสุด 384 กิโลเมตร โดยรุ่นใหม่นี้จะถูกนำมาทำตลาดในไทยหรือไม่ ต้องติดตามกันอีกทีครับ